นี่เด้อจ้าข้างบวบเหลี่ยมที่ปลูกไว้อยู่หลังบ้านกะสิหกแน่เด้อจ้านี่เฮ็ดข้างไว้ใกล้ๆบ้านอยากกินยามใดก็สิได้มาเก็บได้ง่ายๆจ้ากำลังเป็นดอกจ้า ออกดอกดีอยู่จ้านี่จ้าดอกของเขา นี่ดอกตุ่มๆน้อยๆเต็มเลยพี่น้อง ปลูกไว้เป็นบวบเหลี่ยมกับบวบหอมเด้อจ้าแต่จังหวัดมันขึ้นแต่เป็นบวบเหลี่ยมนี่ล่ะจ้า นี่จ้า หน่วยกำลังน้อยๆเพิ่งเริ่มออกหน่วย ผลจ้ะ ออกอยู่ขี้ดินก็มีเด้อพี่น้อง ติดลูกดกดีอยู่จ้ะ สลัดลูกก็มีเด้อจ้ะ บางลูกก็สลัดทิ้งก็มีอยู่ กำลังเป็นหน่วยน้อยจ้ะบ่ทันได้พอกินแค่ดอก นี่จ้ะบวบเหลี่ยมผู้ใดมักกินแน่เนาะเนี่ยนะ หวานเด้อจ้ะเอาไปนึ่งไปลวก เอาไปผัดก็ได้จ้ะ เฮ็ดข้างก็เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้ะเฮ็ด เป็นเสาขึ้นแล้วก็เอา เอาไม้ไผ่ไม้ฮวกเด้อจ้ะมากาดกาดกันเอาเชือกมัดซื่อๆจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ นี่หลุมนี่เป็นเพี้ยเด้อนะจ้ะแบบนี้ เป็นเพี้ยมีหลุมนี่ล่ะจ้ะเป็นเพี้ย เป็นเพี้ยอิหยังบุเนี่ย บ่ได้กินดอกจ้ะ ต้นนี้สิบ่เป็นหน่วยนำหมู่นะเป็นดอกซื่อๆ เป็นดอกแล้วก็จะร่วงเบิดแบบนี้เลยจ้ะถ้าเป็นเพี้ยบ่ได้กิน บ่ติดดอกจ้ะ คันมันนั่นเซาเป็นเพี้ยพุ่นล่ะพี่น้องมันค่อยสิได้กินหน่วย นี่จ้ะเขาก็สิเท้าเคี้ยไปเรื่อยเด้อจ้ะ ไม้ไปทางใดบ่มีไม้ก็เดไปทั่ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่วยน้อยเด้อจ้ะติด ยอดนี่แหมติดทุกข้อนี่จ้ะมึงข้อนี่ติดแล้วเด้นี่หนึ่งนะ มึงข้อนี่อีกสองจ้ะเขาก็เบิ่งมาอีก สามนี่ติดดีคักจ้ะ สี่นี่จ้ะติดมาฮอดยอดเลยเด้อพี่น้อง ติดดีคักจ้ะ กะสิดกอยู่เด้เนาะจ้ะ กะปลูกไว้อยู่ไว้กินจ้ะนี่หน่วยนี่หน่วยใหญ่ หน่วยนี่พอกินแล้วล่ะจ้ะ เอาไปผัดก็แซ่บเด้อจ้ะผัดใส่ไข่โอ้แดดส่องตาเนาะ ถ่ายยามมื้อแลงพอดีจ้ะ พูนจ้ะหน่วย สวนหลังบ้านก็สิรกๆแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ไอ้บวบหอมน่าจะบ่ติดเนาะจ้ะขึ้นแต่บวบเหลี่ยมก็เลยมีแต่ เห็นแต่หน่วยบวบเหลี่ยมนี่ล่ะจ้ะขึ้นอยู่นี่ เท้าเคี้ยไปทั่วเลย ปลูกไว้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหลุมเด้อจ้ะ ปลูกไว้หกหลุม วิธีการปลูกก็ง่ายๆจ้า เมล็ดก็ซื้อมาจากเมล็ดผักเป็นซองนั่นล่ะจ้ะ ซื้อมาจากตลาดแล้วก็เอามาขุดหลุมแล้วก็เอาเมล็ดลงไปหลุมละสองสามเม็ด สี่เม็ดก็แล้วแต่พี่น้องสิอยากใส่ใส่เท่าใดก็ได้นะจ๊ะ เพื่อมันบ่ขึ้น ใส่หลุมละสองเม็ดก็ได้จ้ะ แล้วก็กลบดินแล้วก็หดน้ำให้ซุ่มจ้ะ แค่นี้ก็งอกแล้วจ้ะ ปลูกง่ายหลาย บ่ทันโดนดอกจ้ะ มันจะงอกขึ้นมา พอเขางอกขึ้นมาแล้วก็ค่อยเฮ็ดค้างทีหลังก็ได้นะจ้ะ หรือผู้ใดสิเฮ็ดค้างก่อนก็ได้ เฮ็ดค้างไว้ก่อนเรียบร้อยแล้ว ค่อยมาอั่นหลุมนำเสามันน่ะจ้ะ ให้มันเกี่ยวขึ้นเสาจั่งซี้เด้อนะ นี่อีกหน่วยหนึ่ง นี่จ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งหลุมมันเนาะ อันนี้ อันนี้ใส่บักหลายพู้นล่ะจ้ะ ถ้าใส่หลายมันก็สิแหย่กันจั่งซี้เด้อนี่ แหย่กันแล้วบัดนี้มันมีต้นที่สมบูรณ์ต้นที่บ่สมบูรณ์เด้อจ้ะ นี่ ต้นที่สมบูรณ์ก็จั่งต้นนี้กับต้นนี้ สามต้นนี้ก็ไอ้เคียใหญ่แน่ สามสี่ต้นนี้ก็ถูกแย่งอาหารกับไอ้เคียน้อยๆจ้ะ ใส่หลุมละสองสามต้นก็ได้เด้อจ้ะ ผู้ใดสิปลูกนี่ มันก็สิเกี่ยวเท้าขึ้นมาจั่งซี้ล่ะจ้ะ ได้เก็บกินอีกโดนเลยเด้อจ้ะแบบนี้ เพราะว่ามันดกคักจ้ะ หน่วยน้อยๆกำลังออกเต็มเลยจ้ะ นี่ นี่ก็หน่วยน้อยจ้ะ เห็นแล้วก็สะออนความดกของเขาเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งยอดนี้เด้อพี่น้อง นี่หน่วยน้อย ถ้าเขาบ่สลัดเนาะ งานี่เนาะ ยอดนี่ดกทุกยอดละจ้ะ นี่หนึ่งลูก สองลูกนี่จ้ะหน่วยน้อย เอาลงมาอีก สามลูกนะจ๊ะ สี่ลูก ห้าลูกจ้ะ เป็นมาฮอดยอดสุดท้ายพี่จ้ะ หกจ้ะ ดกบ่จ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากปลูกไว้กินเองก็ลองปลูกเบิ่งเด้อจ้ะ บ่อึดบ่อยากกินฮอดบ่ทันพู้นล่ะ เพราะว่ามันดกคักนี่ หน่วยน้อยๆก็เต็มเลยจ้ะ ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้า ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า